บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยคุณปราโมทเจริญศิลป์ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดออกมาแจ้งข่าวดีสำหรับเงินหมื่นพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาททั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังนะคะซึ่งเป็นปีแรกที่ทางรัฐบาลจะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือและเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีซึ่งกำลังเพาะปลูกใหม่ในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า หลายคนขึ้นทะเบียนเกษตรกรปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไปแล้วมีข่าวดีออกมาจากคณะกรรมการหรือว่านบขค่ะคุณผู้ชมว่าในส่วนของการประชุมจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่สองโดยจะมีคุณพิชัยนฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในการประชุมในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะออกมาในรูปแบบไหนวันนี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารชัดเจนในทุกประเด็นเงินชาวนาข้าวนาปีข้าวนาปังปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังและก็เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ล่าสุดคุณปราโมทเจริญศิลป์นะคะนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยออกมาแจ้งข่าวดีเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทข้าวนาปลังตอนนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้จะมีการประชุมต้องรอคำตอบถึงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าหากมองดูในส่วนของโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับเกษตรกรในกลุ่มเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังคุณผู้ชมจะจำได้นะคะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบขเนี่ยโดยมีคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านเป็นประธานในตอนนั้นนะคะซึ่งนบขมีมติในการเห็นชอบจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือนให้กับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังนะคะที่มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วอยู่ที่ สองจุดแปด พันล้านบาทแต่ทำให้ล่าช้าเนื่องจากว่าเกษตรกรขึ้นทะเบียนไว้เป็นจำนวนมากสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังอยู่ที่ประมาณ แปดแสน รายจึงต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของวงเงินใหม่จึงอาจทำให้เกิดความล่าช้าออกไปเพื่อที่จะนำกลับมาเข้าที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งล่าสุดคุณปราโมทเจริญศิลป์นะคะก็ได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศซึ่งท่านก็เป็นนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยนะคะเปิดเผยล่าสุดว่าไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ในกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังมีการร้องเรียนเข้ามาจำนวนมากและทำให้ทางกระทรวงพาณิชย์นะคะซึ่งจะมีการประชุมวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนตรงกับวันอังคารที่จะถึงนี้ในส่วนของการประชุมนะคะจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติอันนี้คือด้านการตลาดของทางกระทรวงพาณิชย์ครั้งที่สองทับสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีคุณพิชัยนฤทธพันธ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านเป็นประธานในการประชุม ซึ่งจะมีการประชุมในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะในวาระการประชุมแจ้งระเบียบวาระการประชุมออกมาชัดเจน มีทั้งหมด ห้า วาระด้วยกัน ซึ่งในวาระที่สี่ เป็นวาระที่น่าสนใจ เพราะว่าจะมีการหยิบยกเรื่องของการพิจารณาญัตติด่วนในเรื่องของแนวทางในการแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ แล้วก็มาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยนะคะ ว่าจะมีมาตรการในการช่วยเหลืออย่างไร ทั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง และเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ซึ่งตอนนี้เข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกแล้ว หลายคนขึ้นทะเบียนเกษตรกรปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็มีการเพาะปลูกไว้แล้วนะคะในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ว่าจะมีผลผลิตเท่าไหร่ เพื่อที่จะทางกระทรวงพาณิชย์น่ะเขาจะนำข้อมูลตรงนี้ไปวางแผนทางด้านการตลาดในการช่วยเหลือขยายผลมาตรการจากเดิมของปีก่อนนะคะ อาทิโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการในการเก็บสต็อกข้าว ซึ่งสองโครงการนี้จะช่วยเหลือในส่วนของผู้ประกอบการในเรื่องของสภาพคล่องในการรับซื้อผลผลิตจากทางเกษตรกร และก็ในส่วนของมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเช่นไร่ละ หนึ่งพัน บาทด้วย ซึ่งคุณปราโมทเจริญศิลป์ก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าอยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง ในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะ หากมีเรื่องไม่สบายใจหรือว่าอยากจะร้องเรียนส่งไปยังทางรัฐบาลนะคะ ก็แจ้งมาได้ที่ทางสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทย โดยเฉพาะไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ในกลุ่มข้าวนาปังข้าวนาปีรัฐบาลจะช่วยหรือไม่นั้นนะคะ ข้าวนาปรังโดยเฉพาะที่รอคอยกันมาอย่างต่อเนื่องวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้จะได้รับความชัดเจนแน่นอนค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ